สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 20 เมษายน 2563 เมื่อ 2 วันที่แล้วคือวันที่ 18 เมษายน 2563 ก็ได้มีข่าวที่น่าสลดใจอยู่ข่าวหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องของคนขับรถแท็กซี่ ที่ได้ผูกคอตายหนีพิษเศรษฐกิจจากโควิด-19 โดยที่นอกจากเขาจะไม่ได้เงินเยียวยาทั้งที่รายได้ลดลงแล้ว ทำให้ไม่มีค่างวดส่งรถมา 3 เดือนนะคะ ก็ยังเป็นหนึ่งในคนที่ไปเรียกร้องที่กระทรวงการคลังแล้วได้รับคำตอบว่าให้รออุทธรณ์ นะคะ วันนี้อาจารย์ขออนุญาตหยิบเอาดวงของท่านเจ้าชะตามาเป็นกรณีศึกษาในวันนี้ นะคะ คนขับแท็กซี่ท่านนี้ชื่อว่า ในนามเจียมสุภา เกิดเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2505 อาจารย์เลือกที่จะวางเวลาเกิดไว้ที่ 13.09 น. ลัคนาราศีกัน นวางลูกที่ 3 คือนวางพฤหัสตรียางพุธ จโรฤกษ์ตรงกับวันศุกร์แรม 14 ค่ำเดือน 6 อาทิตย์จันทร์พุธศุกร์กุมลักษณ์ ราหูเป็นกาลกินีกำเนิดเล็งลักษณ์เป็นดวงแตก เป็นดวงพินทุบาทดวงหนึ่ง จึงทำให้มีการ จบชีวิตอย่างผิดธรรมชาติ นะคะ และราหูที่อยู่ที่ราศีมีนซึ่ง เป็นบริเวณลำคอ ก็ทำให้เขาตัดสินใจที่จะ ผูกคอตายนะคะ ซึ่งความจริง เกณฑ์ที่จะทำร้ายตัวเองจนกระทั่งถึงแก่ความตาย ก็ ค่อนข้างจะชัดเจนอยู่ในดวงนี้นะคะ แต่อาจารย์ขอเลือกที่จะไม่นำมากล่าวถึง นอกจากนี้แล้วดาวพฤหัส เดิมในดวงชะตา ที่ราศีเมถุนเป็นประ นะคะ ความจริงพฤหัสเป็นประก็อ่อนกำลังอยู่แล้ว และยังเป็นสีถึงราหู เป็นอัมพุเกณฑ์ถึงราหู ซึ่งเป็นกาลีเดิมทำให้พฤหัสนั้นร่วมกาลกินีเป็นพฤหัสที่ ไม่ได้ช่วยเลยนะคะ อ่อนกำลังและยังร่วมกาลกินีด้วย ในวันที่เกิดเหตุ คือวันที่ 18 เมษายน 2563 เจ้าสตาร์อายุย่าง 58 ปี ถ้าพิจารณาจากตรีวัยก็อยู่ในวัยพฤหัสนะคะ ซึ่งพฤหัสก็เป็นปรับ แล้วก็ร่วมกาลกินีด้วย ทักษาตกภูมิจันทร์ ดาวอายุดาวอาทิตย์เป็นกาลกินีจร ตกมรณะลักษณ์ที่ราศีเมษนะคะ ลัคนาอยู่ราศีกัน อาทิตย์ กาลีจร ดาวอายุเดิมเป็นกาลีจรตกมรณะลักษณ์อยู่ที่ราศีเมษ ดาวราหู กาลกินีเดิม จรอยู่ที่ราศีเมถุน 08.23 ทำมุมจตุโกณเป็น 10 กับดาวอาทิตย์ลัคนาและดาวอายุเดิม สนิทนวาง ลัคนาก็คือดาวอาทิตย์เนี่ย 9.10 องศา อันนี้หมายถึงอาทิตย์เดิมนะคะ ราหู 8.23 ห่างกันไม่ถึง 3.20 องศา ถือว่าสนิทนวาง นอกจากนั้นดาวเสาร์ที่ราศีมังกร จรอยู่ที่ราศีมังกร เสาร์จรที่ราศีมังกร 07.23 ก็ตรีโกณถึงอาทิตย์ลัคนาสนิทนวางเช่นกัน ห่างกันไม่ถึง 3.20 องศานะคะ 7.23 กับ 9.10 โดยที่ตัวจุดชนวนแน่นอนก็ต้องเป็นดาวอังคารนะคะ อังคารจรที่ราศีมังกร 19.41 ตรีโกณถึงเสาเดิมที่ราศีพฤษภ 20.02 สนิทนวางอีกเช่นกัน เสาอังคารเป็นคู่ศัตรูนะคะ ดวงนี้มีข้อสังเกต ดาวพฤหัสเสีย พฤหัสนั้นมาจากภพปัตตนินะคะ จากการที่ตำรวจออกมาแถลงข่าวนะคะ ก็ยังไม่เชื่อนักว่าปมของการฆ่าตัวตายจะมีสาเหตุมาจากเรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวหรือเปล่า เพราะว่าตำรวจบอกว่าเจ้าสตาร์นั้นทะเลาะกับภรรยาอย่างหนัก ก่อนที่จะขนข้าวขนของมาอยู่บ้านลูกชายนะคะ พอลูกชายเผลอก็ผูกคอตาย พฤหัสมาจากภพปัตตนิ และเป็นองค์เกณฑ์กับราหูกาลกินีนะคะ เจ้าสตาร์ก็ เสียในเรื่องของ ดาวคู่ครอง และราหู กาลกินีเดิมก็ไปอยู่ในภพคู่ด้วย นะคะ อาจารย์ก็ขอแสดงความเสียใจ กับ ญาติของคุณนามเจียมสุภามาณที่นี้ด้วย นะคะ สวัสดีค่ะ